พี่ออนลองใส่สูทอันนี้ให้ดูนิดนึงครับ แล้วก็เราญี่ปุ่น กางเกงเป็นใส่เป็นกางเกงตัวสีน้ำเงินแจ็คเก็ตแบบเหมือนแบบ biker อะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
โอ้โห
อ๋อ
แต่ละคน
ลุคใหม่ของเรา
ลุคใหม่ของแต่ละคน เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยพี่ๆเปลี่ยนลุคให้น้องๆยังไงเนาะ
<laughs> ค่ะ
เริ่มตั้งแต่น้องกุ้งกี่ก่อนเลยอย่างเมื่อกี้ตอนแรกที่กุ้งกี่ใส่อ่ะกุ้งกี่ใส่อะไรที่มัน
กุ้ง
casual เกินไปเนาะถ้าเราอยากจะ
ใช่
แบบแต่งเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นนักร้องเราควรจะต้องมีความโก้เก๋มากขึ้นเนาะอย่างชุดเนี้ยที่เราเลือกให้เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นลุค
อือฮึ
shift dress หรือกระโปรงที่เป็นเรียกว่าสวิงอะครับด้วยความที่กุ้งกี่อะเรามีสวดมีทรง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะใส่อะไรอย่างนี้ได้ แล้วเราก็สามารถโชว์สัดส่วนของเราได้โดยที่เราเลือกเดรสที่เป็นคอวีแค่เดรสง่ายๆ
อือฮึ ใช่
ชุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่ cutting สวยๆ ความยาวสวยๆ
ก็ทำให้ดูดีเนาะ
กับ รองเท้าที่เป็นรองเท้าที่มี
ใช่
key statement นิดนึง มี silver นิดนึง
ค่ะ
ก็จะทำให้เราดูดีแล้ว โอเค ในส่วนของพี่อ้อ
พี่อ้อค่ะ
นะครับพี่อ้ออ่ะครับ
เป็นไงคะเปลี่ยนแล้ว
ดีมากเลยครับ
<laughs> ใช
กลายเป็น่ไฮซอไป
ไหม
เอ
เลย
จ้า
อ
<laughs> ทำไมน้องเดือนถึงเลือกท่อนบนมาเป็นตรงนี้ให้พี่อ้อ
เพราะว่าพี่อ้อจะมีปัญหาเกี่ยวกับต้นแขน
อ่าฮะ
ต้นขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยอยากให้ปกปิดในส่วนที่ควรปิดเออ
ปกปิดในส่วนที่ครับใช่คิดว่าพี่อ้อควรจะ
อ่าฮะ
smart up ขึ้นมาอีกนิดนึงหมายถึงว่าแต่งตัวให้ดูหรูหราขึ้นมาอีกนิ่
ใช
อ่าฮะอ่าฮะ
ดนึงและ ก็จบด้วยเครื่องประดับ
อือฮึ
นะครับ โดยใช้สร้อยทองกับกระเป๋าที่เป็น clutch bag ต่อไปก็น้องแน
ของน้องแน
นเปลี่ยนจากเมื่อกี้สาวเซ็กซี่มาเป็นสาวน่ารัก
น อืมสาว ใช
เนาะ
่
คือที่พี่ใหม่กับพี่เดือนเลือกอันนี้ให้น้องแนนเพราะว่าคิดว่าน้องแนนเนี่ยคือรูปร่างค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่พี่ใหม่อยากเลือกกระโปรงที่เป็นทรง
ใช่ค่ะ
A เพราะว่าเราสามารถโชว์ขาโชว์รูปร่างเราได้
อือฮึ
แต่ว่าเราไม่ได้เปิดโชว์จนแบบมันเยอะเกินไปเพราะความที่บุคลิกเราค่อนข้างเป็นผู้หญิงหวานๆเนาะ
ใช่ ค่ะ
ก็เลยเลือกชุดนี้ที่เป็น shift dress มีแขน แต่ก็จะมีแอบเซ็กซี่นิดนึงมีคัตเอาท์ตรงเอวนิดนึงเนาะ
ใช่ อือฮึ
แล้วก็อาจจะ finish look โดยที่ไม่ต้องเยอะแยะด้วยเครื่องประดับอะไรมากแค่หมวกเก๋ๆใบหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
สาวสวยบิยองเซ่ของเราเชิญเลยครับ น้องนันเป็นคนที่มีหุ่นค่อนข้างดี แต่ตอนแรกเนี่ย
สูงโปร่ง
ลุคแรกที่น้องนันเลือกมา น้องนันเลือกอะไรที่มันเยอะมากมายเกินไป่
ใช
ไม่ได้โชว์ส่วนดีของเราเลย คือจริงๆอ่ะด้วยความที่เรา slender เราควรจะโชว์ clean line ของรูปร่างของเรา เราเลือกเครื่องประดับมาเอง คือกระเป๋า clutch bag กับรองเท้าก็มัน match กับลุคนี้ได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติบางทีเราต้องมีออกไปงานบ้าง smart บ้างเราไม่จำเป็นต้องเปิด โอเค เราก็สามารถใส่สูทคลุม
ก็เลยเลือกสูท
แล้วก็
ใช่
key สูทของซีซั่นนี้ เวลาเราใส่เราไม่ต้องใส่แขนก็ได้เราแค่คลุมไหล่เป็นเหมือนแบบพวกแบบ
อือฮึ
fashionista ที่นิวยอร์ก ต่อไปน้องญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ครับ นี่เปลี่ยนลุค
อ๋อ
มาเป็นบอยแบนด์เคป๊อป
อา
เมื่อกี้เราเลือกเข้มเกินไป พี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบสดใสได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราเลือกกางเกงสีสดขึ้น
ใช่
แล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตผู้ชายก็เป็นลายดอกนิด ๆ ได้เนาะมีลายเป็นแบบ summer แล้วเราก็ finish look ด้วยแจ็คเก็ตยีนนะครับ
แจ็กเกต
มันจะทำให้ลุคเราดูแบบกึ่ง casual กึ่ง smart
อือฮึ
แล้วเราก็ complete ด้วยหมวกแก๊ป
หมวก
หมวกแก๊ปเนี่ยจะทำให้เราดูเป็นเคป๊อปมากเนาะ
<chuckles>
คนสุดท้ายน้องสันโอ้นี่เปลี่ยนลุคมาก
จากหนุ่มเซอร์เซอร์สบายสบาย
คือน้องสันเนี่ยจากหนุ่มเซอร์เนาะ เราอยากให้เป็นหนุ่มเท่ขึ้น เป็นบรูโนมาสนักร้องของทางยุโรป
บรูโนมาครับ
ที่เลือกมาก็คือเป็นสูท skinny เราก็ finish look ทั้งหมดด้วยหมวกที่เป็นหมวกสานหรือ
หมวก
Panama hat มันก็จะทำให้ลุค smart ของเราดู relax ขึ้นนิดนึงเนาะ
ใช่
ดีใจเนาะตื่นเต้นอ่ะได้มาช้อปปิ้งในสถานที่ที่แบบว่าเสื้อผ้าสวยๆเยอะเนาะแล้วนี่กลับไปจะแต่งตัวอย่างงี้เปล่าเนี่ยกลับไปเนี่ย
ตื่นเต้นมาก อุ้ยมันจะต้องมั่นใจสิว่าต้องแต่ง
อันนี้ จะต้องมั่นใจขึ้นใช่
ใช่ไหมสวยแล้วเนาะเราสวยแล้วเรารู้แล้วใช่ไหมว่าแนวของเราเป็นแนวไหน
สวยแล้ว ใช่
รู้สึกเหมือนเป็นซุปตาร์เลยพี่ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย ถือว่าเป็นอีกก้าวแรกนะครับของผมที่ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยเป็นตัวเองมาก่อน แล้วก็เราดูลุคของผมหลังจากนี้นะครับ
ก็รู้สึก สนุกสนุกมากเลย ได้ลองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำได้เดินแบบด้วย <laughs> เหมือนได้เป็นแบบเหมือนเป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งเลยเนาะที่แบบได้ออกมาเดินแบบได้มาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ ก็ประทับใจค่ะ
แหมคุณผู้ชมกำลังสนุกเลยนะคะ เสียดายที่วันนี้เวลาก็หมดลงซะแล้ว ต้องไปติดตามความน่ารักสนุกสนานเฮฮาของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 6 คน รวมทั้งกิจกรรมที่มีแต่สาระดีๆ ให้กับคุณผู้ชมกันต่อในสัปดาห์หน้า แล้วพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายโมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ